ข้อความที่กำหนด ข้อที่1บอกมาว่าจงเขียนอัตราส่วนจากข้อความต่อไปนี้นะคะ ข้อความต่อไปนี้นะ ตกคำว่าต่อ ครู2คนดูแลนักเรียน55คนอันนี้หน่วยเดียวกันหรือคนละหน่วย
หน่วยเดียวกันครับ
หน่วยเดียวกันนะคะชัดเจนเลยเป็นคำว่าคนกับคำว่าคนนะเพราะฉะนั้นครูก็เขียนไปเลยว่าอัตราส่วน ของจำนวนครูนะคะครูก็เอาครูขึ้นก่อนเนาะ จำนวนครูต่อจำนวนนักเรียนนะคะ ต่อจำนวนนักเรียนเป็นนี่ต้องมีคำว่าเป็นนะคะ อัตราส่วนครูขึ้นก่อนครูก็คือ2คนต่อนักเรียน55คนนะคะก็แค่นี้โดยที่หน่วยเหมือนกันก็ไม่ต้องเขียนกำกับเอาไว้นะคะก็ต่อแค่นี้แหละจบ ต่อไปข้อที่2บอกว่านักเรียนใช้คอมพิวเตอร์เครื่องละ3คนหมายความว่า กี่เครื่องอ่ะต่อ3คนอ่ะ
หนึ่งเครื่องต่อสามคนครับ
1 เครื่องนะคะเห็นไหมเขาไม่ได้เขียน ตัวเลขคำว่า1เครื่องเอาไว้แต่เราก็ต้องรู้เขาบอกว่าเครื่องละก็แปลว่า1เครื่องนะคะ1เครื่องในต่อ3คนเราก็เขียนไปเลยว่าอัตราส่วน ของจำนวนคอมพิวเตอร์ หนึ่งเดี๋ยว คอมพิวเตอร์นะคะต่อ จำนวนนักเรียนเราก็เขียนไปนะ จำนวนนักเรียนนะคะเป็นนะต้องมีคำว่าเป็น เราเอาคำว่าคอมพิวเตอร์ขึ้นก่อนเพราะนั้นคอมพิวเตอร์มี1เครื่องนะคะแล้วก็เขียนเลข1ไปแล้วก็คนมีกี่คนนะคน3คนเนาะเนี่ยแปลว่า อัตราส่วนของจำนวนคอมพิวเตอร์กับจำนวนนักเรียนเนี่ยนะคะก็คือ1ต่อ3แต่ครูลืมอะไรไปนะคะครูลืมใส่หน่วยนั่นเอง ครูเลือกแบบวิธีที่2นะคะก็คือไม่เขียนหน่วยกำกับลงในประโยคยาวๆนะแต่ว่าไปเขียนหน่วยลงในอัตราส่วนที่เป็นตัวเลขได้เลยนะคะคอมพิวเตอร์มีหน่วยเป็นเครื่องนะคะแล้วก็นักเรียนมีหน่วยเป็นคนนะเพราะฉะนั้นก็มาใส่ตรงนี้นะคะได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3บอกว่า กรรไกร3เล่มนะคะสำหรับนักเรียน10คนนะอันนี้ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะคะแล้วก็หน่วยแตกต่างกันด้วยนะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเขียนหน่วย ตรงไหนก็ได้นะตรงในเรียกว่าอะไรข้อความยาวๆหรือว่าตรงที่เป็นอัตราส่วนที่เป็นตัวเลขก็ได้นะคะเขียนได้2แบบนะแล้วแต่นักเรียนนะแต่ครูเลือกจะเขียนแบบที่2เพราะว่ามันสั้นกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ก็ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดหมึกไปได้นะอัตราส่วนนะคะ ของจำนวน กรรไกร นะเขียนไป ต่อ จำนวนนักเรียน จำนวนนักเรียนเป็นครูบอกว่าเป็น3เล่ม ต่อ10คนนะแค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว ผ่าน ง่ายจังเลย ขอยากๆนะครับครูข้อที่สี่ราคาทองคำแท่งนะคะราคาทองคำแท่งก็ต้องอ่านวรรคเป็นวรรคราคาทองคำแท่งนะคะบาทละ 19,600 บาทโอ้อันนี้สมัยไหนไม่รู้นะน่าจะ20 ปีที่แล้วนะคะราคาถูกมาก ราคาทองคำแท่งบาทละ 19,600 บาทแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่ากี่บาทแปลว่าน้ำหนักของทองคำแท่งกี่บาท เราต้องจ่ายเงินเขาหนึ่ง
หนึ่งบาทครับ
ราคาทองคำแท่งน้ำหนัก1
หนึ่ง
บาทเนาะครูก็เขียนไป1 บาทเท่ากับ19,600นะ19,600แต่ว่าหน่วยมันเป็นบาทเหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูก็ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับนะคะครูบอกไปอัตราส่วนของน้ำหนัก
คุณครูครับ
ครับ อะไรลูกครูเขียนอะไรผิดทองคำแท่ง
มันบาทคนละความหมายหรือเปล่าครับมันต้อง กำหนดไหมครับ
ไม่ค่ะมันเป็นหน่วยบาทเหมือนกันทองคำแท่งเขาก็เรียก1 บาทอะไรเหมือนกันแต่เวลาที่เราอธิบายตรงนี้ค่ะอัตราส่วนของอะไรต่ออะไรนะคะก็คือของน้ำหนักทองคำแท่งต่อราคานะคะต่อราคาซึ่งน้ำหนักทองคำแท่งเราก็เรียกเป็นบาทราคาเราก็เรียกเป็นบาทเพราะฉะนั้นหน่วยมันเหมือนกันนะหน่วยมันเหมือนกันแบบนี้ก็คือไม่ต้องกำกับไว้นะคะแต่เราอธิบายตรงนี้แล้วไงว่า มันคืออะไรกับอะไรนะคะเราบอกไว้แล้วว่ามันคือน้ำหนักทองคำแท่งนะ แล้วก็ราคานะคะราคาเป็นเท่าไหร่นะคะ เรากำกับตรงนี้ไปแล้ว เป็น ราคาน้ำหนักทองคำแท่ง1 บาทนะน้ำหนัก1 บาท ราคา 19,600 บาทนะคะนี่มันเป็นบาทเหมือนกันนะคะแบบนี้เรียกว่าเป็นบาทกันเป็นหน่วยเหมือนกันก็ไม่ต้องกำกับลูก โอเคนะ ต่อไปข้อที่5ข้อที่5บอกว่า รถยนต์แล่นได้ระยะทาง180 กิโลเมตรในเวลา3 ชั่วโมงอันนี้ก็เห็นตัวเลขชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นครูก็เขียนไปเลย อัตราส่วน ของระยะ ทางนะคะ ต่อ เวลานะคะนี่ค่ะสั้นๆเลย เป็น180 กิโลเมตร ต่อ3 ชั่วโมงนะคะอันนี้หน่วยแตกต่างกันชัดเจนก็ เขียนหน่วยกำกับไปด้วยนะคะจะกำกับในข้อความยาวๆหรือว่าในตัวเลขก็ได้นะ ต่อไปข้อที่6อัตราการเต้นของหัวใจมนุษย์นะคะเป็น72ครั้งต่อนาทีนะคะ คำว่า72ครั้งต่อนาทีนี่คือกี่นาทีคะ
1 นาทีครับ
นี่ก็คือ1 นาทีเนาะเขาไม่เขียนเลข1ให้แต่ก็ต้องรู้ว่ามันคือเลข1นะ อัตราส่วนของ อะไรอะอัตราส่วนของการเต้นนะคะการเต้น ของหัวใจมนุษย์ ของหัวใจมนุษย์ ต่อนาทีนะต่อเวลานาทีต่อนาทีนะคะเป็น เดี๋ยวนะอันนี้ต้องเขียนว่าต่อเวลา เขียนว่าต่อเวลานะคะ เป็นการเต้นนะคะ72 ครั้งหน่วยแตกต่างกันก็เขียนหน่วยกำกับไปด้วยนะคะต่อนาทีก็คือ1 นาทีนั่นเอง เรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อ ต่อไปข้อที่7นะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาว6 เซนติเมตร และมีความกว้าง4 เซนติเมตรอันนี้หน่วยเดียวกันนะคะหน่วยเดียวกันเพราะนั้นครูก็เขียนไปเลยว่า อัตราส่วนนะคะ ของ ความยาวเอาความยาวขึ้นก่อน ความยาวต่อความ กว้างนะคะของ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็น ครูเอาความยาวขึ้นก่อนก็จะเป็น6นะคะต่อ4นั่นเองนะคะ อันนี้อธิบายนิดนึงถ้าสมมติว่าหนูครูคะหนูเอาความกว้างขึ้นก่อนได้ไหมนะคะความกว้างขึ้นก่อนก็ได้นะสมมติว่าหนูเอา ความกว้างต่อความยาวเนาะ หนูก็แค่ต้องสลับตัวเลขตรงนี้เป็น4 ต่อ 6แค่นั้นเองนะคะสลับได้นะคะแต่ว่าตัวเลขที่หนูเขียนตรงอัตราส่วนเนี่ยก็ต้องสลับด้วยนะคะได้เหมือนกันเอาไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่8ข้อที่8บอกว่า เตรียมน้ำเกลือนะคะไว้สำหรับแช่ผลไม้โดยใช้เกลือ2ช้อนชา และน้ำตาลอีก1ช้อนชาอันนี้ตัว หน่วยมันเท่ากันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับนะเราก็เขียนแค่ บอกว่าอัตราส่วนนะคะ ของ อะไรอ่ะ ของเกลือแล้วกันอ่ะอันนี้เลยแล้วกันของปริมาณเกลือกับปริมาณและต่อปริมาณน้ำตาลนะคะ อาศัยคำว่าปริมาณไปหน่อยแล้วกันจะได้ดูสวยๆต่อ ปริมาณน้ำตาล เป็นนะคะเป็น2 ต่อ 1ค่ะช้อนชาไม่ต้องเขียนนะเพราะว่ามันหน่วยเดียวกันอยู่แล้วนะคะ
คุณครูครับ
ครับ
มันเป็นน้ำเกลือหรือเปล่าครับ
น้ำเกลือเหรอคืออะไร
โจทย์เขาเขียนน้ำเกลือ
ไม่ค่ะหมายถึงว่าหนูใช้เกลือผสมน้ำตาลแล้วมันจะกลายเป็นน้ำเกลือแต่ไอ้ส่วนผสมเขาคือเกลือกับน้ำตาลนะลูก
โอเค โอเค
โอเค ต่อไปนะคะข้อที่9ข้อที่9บอกว่า ชงกาแฟโดยใช้กาแฟ2ช้อนชาและน้ำตาล1ช้อนชานะคะอันนี้ก็หน่วยเดียวกันเลยนะคะก็เขียนไปเลยว่าอัตราส่วนนะคะของปริมาณกาแฟ2ไม่ใช่ดิ sorry จะไปเขียน เป็นลอกโจทย์นะต่อปริมาณน้ำตาล เป็น2 ต่อ 1นะคะ หน่วยไม่ต้องเขียนเพราะว่าหน่วยมันเป็นช้อนชาเหมือนกันอยู่แล้วนะ ต่อไปข้อที่10นะคะ บอกว่าแม่ซื้อมะม่วงและชมพู่ อย่างละ3 กิโลกรัม หมายความว่า ทำไมมันมีตัวเลขตัวเดียว หมายความว่ามะม่วงกี่กิโลชมพู่กี่กิโล
3 กิโลต่อ3 กิโล
ถูกต้องนะคะ ก็คือเห็นไหมคำพูดตรงนี้นะคะ เราก็แปลได้นะคะ บอกว่าแม่ซื้อมะม่วงและชมพู่อย่างละ3 กิโลก็แปลว่ามะม่วงก็3ชมพู่ก็3นะ เพราะฉะนั้นเราก็บอกไว้บอกว่าอัตราส่วน ของ จำนวนมะม่วงนะคะจำนวนมะม่วง ต่อจำนวนชมพู่นะคะ เป็น3 ต่อ 3นะ เพราะว่าหน่วยเป็นกิโลกรัมอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไปนะ